เขาจะก่อนเข้าซีนกันไงเขาก็จะเป็นแบบเออขอกำลังใจหน่อยเขาสองคนก็จะเดินมากอดกันเวลาที่เขาเล่นแล้วเขาแบบโลกหรือว่าซนที่จะเหงื่อแตกตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ พี่ ขอกำลังใจกอดกันหน่อยอะไรเงี้ยเราว่าเขาเชื่อตัวละครไปแล้วเขาบอกกันเสมอๆว่าเขาเป็นตัวละครซนกับสายฟ้าได้ต่อเมื่อเขาเล่นคู่กันอืม
แล้วแล้วในชีวิตจริงใครเป็นพี่หรือใครเป็นเป็นน้อง
ทอมมี่เป็นพี่
ตามอายุใช่ไหม
ทอมมี่ จริงๆมันมีอีกซีนหนึ่งที่ถูกตัดออกไป
คือ
เป็นซีนที่ คืนเมื่อคืนจริงๆแล้วโซนอะฝันแต่จริงๆแล้วโซนอะด้วยความฝันอะมือมันไปโดนเป้าสายฟ้า แล้วแล้วสายฟ้าเอาออกด้วยความ
กู กูโกรธอ่ะ
ทำไมตัดทิ้งอ่ะ
กูโกรธอ่ะเอาต่อต่อ
มันเออนั่นแหละมันโดนเสร็จปุ๊บสายฟ้าก็เอาออกเสร็จปุ๊บโซนก็ดิ้นอีกขามาโดนอีก แล้วสายฟ้าก็เอาออกอีกจนสุดท้ายแบบมันหลายรอบมากๆอะไรเงี้ยสายฟ้าก็เลยเลยตามเลยละกันเนาะอะไรเงี้ยก็คือ
ขยับอีกทอมมี่
เฮ้ยไอ้โซน มันทำอะไร ไอ้โซน งั้นกูเลยตามเลยนะ
เฮ้ย อี พี หน้ากู อี พี หน้า
ขอเมาได้ปะ
ยังไง
คือจริงๆแล้วอะ ฉากนั้นอะเป็นแค่ เราบอกน้องว่าเอ้ยของงับงับ
ของงาม
ของงับงับแต่พอน้องเล่น
มันเลยตามเลยอ่ะ
เราตอนดูหลังยูมอนิเตอร์คือแบบ เฮ้ยมันแบบ เอาจริงๆยอมรับตามตรงว่า เฮ้ยพูดได้ปะวะจริงๆก่อนก่อนหน้านี้มีจูบไปแล้วที่ถ่ายมาจะ อี พี ต่อไป
อืม
แต่ จูบจูบฉากเมื่อกี้ มันจริงที่สุดหมายถึงว่ามันดูเป็นครั้งแรกที่สุดก็เลยตัดจูบนั้นออกเอาจูบนี้เป็นจูบแรก เฮ้ยคืออันเนี้ยแบบ ดูต้องดูอ่ะ
เรายอมที่จะแบบว่าให้ภาพครั้งแรกมันเลียวที่สุด
อืม อืม
เพราะว่ามันมาจากนักแสดงสองคนนี้จริงๆ
ใช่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  อยากให้ดูจริงๆนะแบบตอนเราดูหลังก็เราแบบโห
เจม อี พี หน้าติดต่อเลยพี่ที่
แม่
ให้เขามา
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เขามานั่งตรงนี้แล้วก็